เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Shadow Master หรือเราจะรู้จักกันในเกมกาวทมิฬนะครับเป็นเกมจากอนิเมะชื่อดังเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ได้ทำการเปิดเรียกว่า Open หรือว่า Closed Beta กันดีนะครับ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Global หรือว่าของอเมริกานะครับ ตอนนี้ในโซนของเอเชียยังไม่มีข่าวที่จะเปิดนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะโหลดมาเล่น หรือว่าอยากจะลอง reroll นะครับเดี๋ยวผมจะทำการปักลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้ ใน part นี้นะครับเราก็จะมาแนะนำ เทียร์ลิส ตัวละครเริ่มต้นในการรีหานะฮะว่าเราจะรีหาตัวละครอะไรกันดี ระหว่างซีกอัลฟาแกมมาหรือว่าบีตาแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการลองเล่นไปเบื้องต้นนะครับ ทางตัวเกมก็จะทำการสอนเราเล่นกันก่อนนะครับ ว่าแต่ละตัวละครมีความสามารถและก็ skill ในรูปแบบไหน เพื่อนๆสามารถเล่นในรอบแรกเพียงแค่ครั้งเดียว โดยใช้เวลาระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นแล้วเพื่อนๆจะไม่ต้องไปเล่นเนื้อเรื่องกันใหม่สำหรับใครที่จะเป็นสายรี ไอ ดี หรือว่า reroll นั่นเองด้วยทางตัวเกมครับจะให้เราทำการสุ่มฟรีทั้งหมด สิบ ครั้ง แล้วก็จะมีการแจกเพชรให้เพื่อนๆไปสุ่มเพิ่มเติมอีกประมาณ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ เม็ดนะครับ ก็สามารถสุ่มได้อีกประมาณ สอง roll ก็เป็น สามสิบ ครั้ง และก็จะมีตัวละครที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ แจกฟรีให้เราอีกนะครับสองตัวก็มาสุ่มเอานะว่าเราจะได้ตัวละครอันไหนไป ด้วยทางตัวเกมครับมันจะมีตำแหน่งและความสามารถของตัวละครที่แตกต่างกันครับ จะมีเรื่องของ Attack Defense แล้วก็ Support ในส่วนของเกมเกาทมิฬของเรานี่นะครับผมสิ่งที่เราควรมีนะก็คือเรื่องของตำแหน่งแทงค์แล้วก็ Support นะครับเพราะว่าทางตัวเกมค่อนข้างที่จะแจกตัวละครระดับ damage เอส เอส อ่ะเยอะพอสมควรนะครับและในตัวละครในเกมอ่ะแต่ละตัวส่วนใหญ่จะเป็นสาย damage ซะละเป็นส่วนใหญ่การหา support กับ tank มาบอกเลยครับว่าหลังๆหลังจากที่ผ่านบทช่วงแรกไปครับคุณจะรู้สึกว่า support เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาไปเพื่อนๆนะครับไปดูเรื่องของ เทียร์ลิส ตัวละครซึ่ง เทียร์ลิส ที่ผมจะเอามาอ้างอิงใน part นี้นะครับก็จะเป็น เทียร์ลิส จากของ Japan หรือว่าญี่ปุ่นของเรานั่นเองเดี๋ยวผมจะทำการปักลิงก์ เทียร์ลิส ไปใต้คลิปนี้นะครับสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมไปได้นะครับว่า เทียร์ลิส แต่ละตัวละครเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างและนี่ก็คือ เทียร์ลิส ตัวละครจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการเปิดตัวมาก่อนเนาะเขาก็เลยมีการจัด เทียร์ลิส ขึ้นมาโดยที่จะแบ่งเป็น tier หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ตามลำดับซึ่งใน part นี้นะครับผมอาจจะขอเพิ่มเติมเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวของผมเข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับหลังจากที่เราได้ทำการลองเล่นในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าตัวละครที่มีบทบาทนอกจากตัว damage ภายในเกมแล้วเนาะก็จะมีเรื่องของตัวที่เป็น support แล้วก็แทงเพราะจุดเด่นๆเลยอะถ้าเราไม่มีแทงดีๆกับ support ดีๆอะหลังๆอะผ่านด่านค่อนข้าง ยากมากๆ อันนี้จะเป็นเรื่องของตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์ของอเมริกานั่นเอง ซึ่งโดยที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียงลำดับของเรื่องของซิกแล้วก็แกมมาเป็น tier เริ่มต้นใช่ไหมครับอ่าอัลฟาเป็น tier เริ่มต้นใช่ไหมครับ แล้วก็ไล่ลำดับเป็นอเล็กอะไรอเลเซีย หรือว่าตัวละครอื่นตามลำดับมาใน part นี้เนาะ โดยที่ผมแนะนำว่าบางตัวละครครับเพื่อนๆเราสามารถได้รับมาฟรีๆเลย โดยเช่นเฉพาะตัวนี้นี่พวกเนี้ย เราสามารถได้รับมาฟรีๆ โดยที่มีการเล่นเรื่องของกิจกรรมแจกฟรีหรือว่า spin ฟรีอะไรก็ตามครับ มันจะมีบางตัวละครที่ได้รับทำการแจกฟรี ซึ่งใน part นี้ครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยช่วงแรกอ่ะควรหาตัวละครประเภท sup กับแท้งไว้ดีที่สุด ซึ่งตัวละครที่ผมจะแนะนำเป็นตัวแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวละครเรื่องของแกรมมานะครับตัวนี้ตัวละครแกรมมาครับเป็นตัวละครประเภทของการ support เนาะซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยคือจะสามารถฟื้นฟู เอช พี ของพันธมิตรสองร้อยห้าสิบ หน่วยได้นะครับแต่มันต้องอิงกับพลังโจมตีของเขาแล้วก็จะมีเรื่องของเพิ่ม debuff ป้องกันให้ตนเองนะฮะแล้วก็พันธมิตรทั้งหมดด้วยซึ่งมันค่อนข้างที่จะโกงและในรูปแบบของการโจมตีเรื่องของทักษะพิเศษนะครับมันจะมีเรื่องของการฟื้นฟูพลังโจมตีให้กับพันธมิตรที่มี เอช พี ต่ำที่สุดในทีมของเรานะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของเวทในการรักษาเนาะส่วนเวทในรูปแบบของการสนับสนุนจะเป็นเรื่องของการเพิ่มการป้องกันของพันธมิตรทั้งหมดที่มีค่าป้องกันสูงที่สุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีแล้วก็ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีเรื่องของการฟื้นฟูเลือดตามเปอร์เซ็นต์การโจมตีของตัวละครแกมมานั่นเองซึ่งเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเอ้ยมันค่อนข้างที่จะออกแนว sup ได้แบบดีมากๆเลยนะครับอีกตัวหนึ่งที่ควรหาในช่วงต้นที่ทำให้เราเล่นเกมนี้ ได้ง่ายนะครับนี่คือตัวแรกนะตัวละครต่อมาครับผมนั่นคือเซรีนเซรีนเป็น support เหมือนกันครับก็จะเป็น sup สายเขียวนะครับก็ในตัวเกมเขาก็จัดให้อยู่ tier สามแต่ผมมองว่าเออตัวน้องเนี่ยก็เด่นๆไม่แพ้กับตัวอื่นๆเลยนะครับโดยที่จะมีเรื่องของการฟื้นฟู เอช พี ของพันธมิตรทั้งหมดนะครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของน้องนั่นเอง แต่ในรูปแบบของการโจมตีแบบทักษะพิเศษนะครับจะมีเรื่องของการฟื้นฟูพลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรที่มี เอช พี ต่ำที่สุดจะสังเกตว่าแกมมากับเซรีนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ sup เหมือนกันแต่บางตัวนี่จะเป็น sup จ๋าๆกับ sup ป้องกันนะอันเนี้ยแกมมา sup เพื่อป้องกันส่วนเซรีเนี่ยจะ sup เพื่อโจมตีก็จะเอามา boost ให้กับตัวละครที่เป็น damage ได้นะครับตัวละครตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการเพิ่มจำนวนการฟื้นฟูของพันธมิตรที่มีค่าป้องกัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีแล้วก็หากเป้าหมายมีคุณสมบัติที่เป็นสีเขียวฟื้นฟู เอช พี เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีโดยที่แต่ละตัวละครจะมีเรื่องของธาตุสีต่างๆมาเกี่ยวข้องด้วยไว้ผมจะไว้อธิบายให้เพื่อนๆใน part ต่อไปนะครับมาต่อในตัวละคร part ต่อมากันหน่อยละกันนะครับไอ้ part ของ support เนี่ยก็ผ่านไปแล้วเนาะใน part ต่อมาเราจะมาว่าเรื่องของตัวละครประเภทสาย damage กันหน่อยละกันนะครับโดยที่ผมจะแบ่งแยกย่อยออกเป็น สี่ ตัวละครจะมีเรื่องของอเล็กเซียก็คือตัวนี้นะครับผมอเล็กเซียเบต้าไซออนแล้วก็เดลต้านะครับอันนี้จะเป็นตัวละครประเภทของสาย damage คิดว่าจะเป็น damage ที่ดีนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอเล็กเซียดีกว่านะครับว่าความสามารถของอเล็กเซียมีอะไรซึ่งผมอาจจะไม่ได้สามารถคลิกเข้าไปดูได้เนาะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของภาพโฆษณาต่างๆแล้วมันจะ ติดลิขสิทธิ์เอาง่ายคืออเล็กเซียครับเป็นตัวละครประเภทโจมตีสายเขียวซึ่งความสามารถของอเล็กเซียเนี่ยเอาง่ายๆนะครับก็คือจะสร้างความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูหนึ่งตัว บวกฟื้นฟู เอส พี ของพันธมิตรทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี คือมันเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีด้วย แล้วก็สามารถฟื้นฟู เอส พี ให้กับตัวละครในทีมทั้งหมด ซึ่งมันโกงนะ คือทำ damage ค่อนข้างแรง แล้วก็ฟื้นฟูให้กับพันธมิตรของเรา นอกจากนี้ครับในเรื่องของการโจมตีเรื่องของทักษะพิเศษครับ จะสร้างความเสียหายหนึ่งศัตรูสามครั้ง ก็คือจะสร้างความเสียหายหนึ่งตัวสามครั้ง โดยที่เปอร์เซ็นต์ความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีเนาะ นอกจากนี้ครับจะมีเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบสาม วินาที ก็เป็นตัว damage สายเขียว ก็เอามาเล่น combo กับตัวสายเขียว ตัว sup ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับตัวละครอเล็กเซีย ในส่วนตัวละครต่อมานะครับผมตัวละครเบต้า ดี พี เอส สายเหลือง <laughs> ก็คือตัวโจมตีสายเหลืองเนาะ ความสามารถของน้องนะครับผมเมื่อเราทำเขาเรียกว่าเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ นาที บวกสร้างความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูหนึ่งตัว อันนี้คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเอง แล้วก็สร้างความเสียหายกับศัตรู ซึ่งมันจะแตกต่างจากอเล็กเซียที่ สร้างความเสียหายแล้วฮิวเพื่อน อันนี้คือ buff ให้ตัวเองแล้วก็โจมตีก็คือจะเป็นสาย damage จ๋าๆเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ครับในส่วนของทักษะพิเศษเนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูหนึ่งตัว ก็ไม่ต้องเก็บ stack เหมือนอเล็กเซีย แต่มันจะสามารถสร้างทีเดียวได้เลย หนึ่งตัวนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้จะมีเรื่องของการสร้างความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูด้วยพลังโจมตีสูงที่สุด และทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงเป็นระยะเวลา หก วินาที ซึ่งโกงมากๆสำหรับตัวละครสาย damage คือ stun หก วินะเพื่อนๆ แค่ สามถึงสี่ วิก็ว่าโกงเลยนะ ไอ้นี่คือเล่น stun ไป หก วินาที คือแบบจะโกงไปไหนอะเอาง่ายๆนะครับสำหรับตัวละครเบต้าเนาะ ตัวละครต่อมานะครับไซออน แต่ผมออกเสียงผิดหรือว่าอ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ผมก็จำชื่อน้องไม่ค่อยได้เหมือนกัน ตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละครโจมตีสีน้ำเงิน ความสามารถของน้องนะครับผม คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรทั้งหมดในระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ หนึ่งร้อย เมตรได้ไหม ก็ประมาณใกล้ๆอ่ะเขาเรียกว่าพันธมิตรที่อยู่ใกล้ๆนะครับ รอบตัวของน้องอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาที บวกกับสร้างความเสียหายกับศัตรูหนึ่งตัว ทำ damage ไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือจะเป็นตัวละครที่เป็น damage แล้วก็ buff ให้เพื่อนร่วมทีมไปด้วยนะครับ ถ้าใครเล่นเรื่องของสาย damage จ๋าๆ สองตัวละคร หรือแม้กระทั่งเรื่องของ support ก็ตามครับ support จะได้รับเรื่องของ พลังโจมตีที่น้องไซออนได้ทำการมอบให้นั่นเอง นอกจากนี้ในส่วนของทักษะพิเศษนะครับ จะสร้างความเสียหายกับศัตรูหนึ่งตัว สาม ครั้ง ก็เป็น stack คล้ายๆอเล็กเซียก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม ฮิตนั่นเอง นอกจากนี้ครับ เพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตรภายในรัศมีที่น้องได้ระบุบอกหรือว่ารอบตัวของน้องอ่ะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาที ก็จะเป็นตัวละครประเภท damage เพิ่ม buff อ่ะ damage buff attack ให้ตนเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีม อันนี้จะให้ตัวเดียวเลยตัวเองเลย อันนี้จะให้เพื่อนร่วมทีมเป็น damage attack อันนี้คือโจมตีแรง heal นะครับสำหรับตัวละครไซออนนะครับ และตัวละครต่อมานะครับสาย ดี พี เอส หรือว่า damage นั่นคือเรื่องของตัวละคร เดลต้านะครับก็คือตัวน้องน่ารักมากตัวละครนี้นะครับนี่นี่นี่น้องน่ารักมากนะครับ ตัวละครเดลต้านะครับเป็นตัวละครโจมตีสีน้ำเงินเช่นเดียวกันกับไซออนเมื่อกี้นะโดยความสามารถลึกลับของน้องครับคือจะสร้างความเสียหายกับศัตรูเนี่ยหนึ่งตัวอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การโจมตีของน้อง นอกจากนี้ครับในเรื่องของการโจมตีในรูปแบบของทักษะพิเศษเนี่ยน้องจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูหนึ่งตัว พร้อมเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบสาม วินาที ตัวนี้จะเป็นตัว damage จ๋าๆจัดๆจ้านๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวละครตัวเนี้ยที่ถ้าเราเอามาลงทีมอ่ะคือ damage คือ สุดจัดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาตัวละครเหล่านี้มาลงในทีมนั่นเองป่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการว่าด้วยเรื่องของ เทียร์ลิส ตัวละครที่ผมคิดว่าตัวละครเหล่านี้น่าจะเก่งและดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่แบบว่ามีตัวละครตัวอื่นจะมาแนะนำผมก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับโดยที่ผมจะเน้นเรื่องของ support เป็นหลักเนาะหลังจากที่ลองเล่นแล้ว support สำคัญมากๆเดี๋ยวเรามาพาเพื่อนไปทำการสุ่มตัวละครแล้วก็มาสอนวิธีการ reroll แบบกระชับแล้วก็รวดเร็วกันหน่อยละกันว่าเราสามารถ reroll ด้วยวิธีอะไรได้บ้างโอเคครับกลับมาสู่ในหน้าต่างของตัวเกมอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มตัวละครกันหน่อยละกันนะว่าผมจะมีโอกาสได้รับน้องคนไหนไปครอบครองกดไปเลยครับนี่ ใช้ gem สุ่มไปเลย สองพันแปดร้อย ไปกดใช้ gem เติมอะ gem ฟรี ผิดตู้ผิดตู้ไอ้นั้นมันตู้แบบว่า limited ต้องเติมวิธีการดูนะครับว่าเราจะได้ตัวละครเอเดดาตัวไหนไปครับมันจะมีเรื่องของการ slow ก็คือภาพมันจะ slow หน่อยเนาะมีไหมโอ้โหเปิดมา เกลือจัด ถามจริง เอ้ยมามามาโอ้โห เอสเหรอ เอ้ยเกลือกว่านี้ไม่มีแล้วผมมาโคตรเกลืออะไรเพื่อนๆดูอะ <laughs> ในตัวละคร S มาสองตัวเองแล้วเกลือจัดเอ้า summon again อีกรอบนึงโอ้ ไม่พอแล้วนะครับผมคือเพชรไม่พอเราจะสามารถสุ่มฟรีได้รอบแรกก็อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นรวมๆเป็นยี่สิบโลแล้วก็เหลือเศษให้เราทำการสุ่มเนาะแล้วก็เราจะได้เรื่องของ character ตัวละครเข้ามาในต่างนี้ซึ่งตอนนี้เรามี character ตัวละครที่เป็นตัวละครที่ผมต้องการสองตัวแต่ผมอยากได้ตัว damage ไหมก็คืออยากได้ sup มากกว่านะครับเพราะว่าแต่เกมเนี่ย support หายากมากๆก็เลยจะเน้น sup เป็นหลักแล้วก็ไอ้สองตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามีโอกาสได้รับมาในอนาคตแน่นอนวิธีการรี ไอ ดี ขั้นต่อมาครับกดไปที่เมนูเนาะแล้วก็กดไปที่ return to screen ก็คือกลับไปที่หน้าหลักของเราเนาะเมื่อกลับมาแล้วนะครับให้กดที่เมนูทางด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็ delete account ไปได้เลยกดโอเคติ๊กถูกแล้วก็กดโอเครอบหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้องขอทำการปิดเสียงเกมกันสักหน่อยละกันนะครับเนื่องด้วยปัญหาลิขสิทธิ์ <laughs> มันเป็นเพลงจากอนิเมะเอาง่ายๆผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะมีลิขสิทธิ์แหละอันจริง ก็เมื่อเราทำการ delete ข้อมูลแล้วกดเข้าเกมไปอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็กดทุกอย่างให้เรียบร้อย จากนั้นเราสามารถ skip ไปหน้าต่างของการสุ่มได้เลย เดี๋ยวรอมันโหลด cutscene หน่อยเนาะ โอเค มีการดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติม นี่แก๊งกาวทมิฬของเรา เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีเรื่องของหน้าต่าง skip ให้เรานะครับ กด skip ไปได้เลยนะครับ มันก็จะข้ามการฝึกทุกอย่าง แต่เพื่อนต้องทำการเล่นเนื้อเรื่องในช่วงแรกให้เรียบร้อยก่อนเนาะ มันจะสอนอะไรให้เรียบร้อย เมื่อเราผ่านแล้วเราค่อยมาเริ่มทำการสุ่ม โอ้เสียงเป็นอะไรเนี่ย เสียงเหนื่อยเฉยเลยโอเค แล้วก็กดรับเพจไป คือตอนนี้กราฟิกมันอิงให้ผมเป็นแบบกราฟิกต่ำสุดเนาะ ภาพอาจจะดู low ๆไปหน่อยนิดนึง กดรับทุกอย่างให้เรียบร้อย อันนี้คือเพชรฟรีที่เขาได้ทำการแจก ในส่วนนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการแจกตัวละครนะครับ ที่เป็นตัวละครระดับ เอส เอส ของเรานั่นเองอะกดรับเพชรทุกอย่างที่มี นี่ อันนี้จะเป็น Summon S บวก เราก็สามารถมารับของฟรีได้นะครับ สี่พัน เม็ดนี่โคตรเจ๋ง ไปไปสุ่มตัวละครกันหน่อยละกันครับ ไป นี่คือการันตีอ่ะ รอบแรกนี้คือการันตี ส่วน roll ต่อไปก็แล้วแต่ดวง ช่วงแรกขอแจมๆสองตัว โอ้โห เกลือจัด ผมคิดว่าสองตัวเมื่อกี้ที่เราสุ่มได้นี่คือน่าจะดีที่สุดสำหรับผมแล้วไหมนะ อันนี้คือฟรีหนึ่งครั้งต่อวัน โอเค ไปเพจสุ่มไป ก็คงน่าจะได้ reroll กันยาวๆนะครับ skip ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กด ปุ๊บ ได้ตัวอะไร อืม มีลุ้น มีลุ้น สองตัวละครเหรอ ต้องมาลุ้นว่าจะได้ตัวละครอะไรไป ตัวละครตัวนั้นก็คือ เซรีน แล้วตัวละครอื่นล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ได้ เอส เอส สองตัวเป็น support เขียวกับ ดี พี เอส หรอ damage เหลือง อ่า ผมคิดหนัก มันก็ มันก็สวยนะ จริงๆ อยากจะเริ่มสักสามตัวเริ่มต้นอ่ะ คือ roll แรกในการรีอ่ะ ได้มาแล้วก็มาตัวนี้อีกสองตัว โอ้แต่ ไอ ดี ก็สวย ไอ ดี นี่สวย ผมน่าจะเก็บ ไอ ดี นี้ไว้ แล้วก็เดี๋ยวสมัครเขาเรียกว่าเชื่อมแล้วก็รีใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครเริ่มต้นในเกมกาวทมิฬของเรานั่นเองก็เป็นอนิเมะที่กำลังฉายในบิลิบิลินะครับ ก็ใครที่อยากอยากเสพอรรถรสนอกจากการเล่นเกมแล้วนะครับ ก็สามารถไปรับชมอนิเมะได้นะครับ แบบถูกลิขสิทธิ์ในบิลิบิลินะครับสำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย และสวัสดีครับ